ก็รายการนี้นะครับนักกีฬา เข้าร่วมการแข่งขันก็ประมาณสักสิบประเทศนะครับก็มีทั้ง ฮ่องกงสิงคโปร์มาเล อินโดฟิลิปปินส์ ทีมชาติไทยของเราครับผม นักกีฬาของเรานะผลงานในรายการนี้ก็ในรุ่น open นะครับจ่ายิมนาวินสิงห์ศาสตร์ก็ได้แชมป์เอเชียในรุ่นเทคโนพลัสครับส่วนเยาวชน ยู สิบเก้า ผู้ชายเราก็ได้ที่หนึ่งนะครับผมรายการนี้ครับก็เหมือนเป็น รายการทดสอบของสนามของซีเกมครับ นักกีฬาที่จะเข้าร่วมแข่งขันซีเกมก็มามาครบหมดนะครับมีทั้งฟิลิปปินส์มาเล แล้วก็ สิงคโปร์ครับผมมามากันครบเลยครับซีเกมเราจัดทั้งหมดสี่ สี่ประเภทสี่เหรียญทองนะครับผมก็มี ไอ คิว โฟร์ ชาย ไอ คิว โฟร์ U U ยู สิบเก้า ไอ คิว โฟร์ Women แล้วก็เทคโน พลัสครับผมชายครับผมความหวังตอนนี้ก็ เท่าที่ ทดสอบสนามมาเราก็เข้าที่หนึ่งทุกรุ่นในในที่ในรุ่นที่จะจัดแข่งในซีเกมเราเข้าเราเข้าที่หนึ่งหมดเลยครับ แต่ก็แต่ก็เราก็ยังประมาทคู่แข่งอย่างสิงคโปร์ไม่ได้ครับเขาก็เป็น ชาติที่พัฒนาขึ้นมาค่อนข้างที่จะ เร็วเร็วมากครับโดยเฉพาะ ไอ คิว ไอ คิว ฟอย ผู้ชายครับเขาเขาได้ไปฝึกซ้อมที่ยุโรปแล้วก็ได้ จ้างโค้ชระดับโลกมามาฝึกฝึกสอนเขาเลยครับผม มองดูช่วงที่แข่งที่แข่งซีเกมอากาศค่อนข้างที่จะเหมือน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 กับแข่งตอนชิงแชมป์เอเชียตอนนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะลมค่อนข้างที่จะเป็นใจ ให้ให้เราครับลมลมค่อนข้างที่จะแรงด้วยครับผมคาดว่าก็น่าจะ สภาพอากาศน่าค่อนข้างจะจะดีครับผม